สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Body Channel นะครับดูร้าน Body นะครับช่วงนี้ก็ไม่ได้ไปไหนนะครับก็ระมัดระวังกันเรื่อง โรคติดต่อด้วยนะครับแล้วก็สตางค์ก็ไม่ค่อยจะมีกันสักเท่าไหร่นะครับวันนี้ทำตัวให้เป็นประโยชน์เป็นสาระกันสักนิดนึงนะครับผมไม่ได้พูดกันถึงเรื่อง ปืน มาหลายเดือนนะฮะเพราะเบื่อๆในหลายๆสิ่ง นะครับวันนี้เป็นโอกาสอันดี ลองดูนะครับผมจะมาตอบคำถามพี่น้องสมาชิกที่ใช้ Glock นะครับว่า กระสุนนะครับ ที่โหลดเต็มแมกกาซีนนะครับ ว่ากันว่าก็ สปริงจะล้าโน่นนี่นั่นอะไรนะครับวันนี้มันทดสอบนะครับที่เพิ่งออกจากกล่องไม่ได้ทำอะไรนะครับ แมกกาซีนนะครับ อันนี้โหลดไว้ตั้งแต่ เดือนพฤศจิกายนนะฮะถ้าผมจำไม่ผิดผมยิงครั้งล่าสุดนะครับวันนี้เราลองมาดูนะครับว่า <coughs> กระสุนที่บรรจุไว้ประมาณ4 เดือนเนี่ยมันจะมีปัญหาหรือเปล่าสำหรับตัวแมกกาซีนของ Glock นะครับ ลองดูนะครับอันนี้คือเป็นวิธีทดสอบของผมนะครับ ก็ดูให้เรียบร้อยนะครับ อย่าทำเล่นๆกันนะครับดูว่ามีคนอะไรอยู่ด้วยหรือเปล่านะครับระมัดระวังกันด้วยนะครับไม่แนะนำให้ทำกัน เล่นๆนะครับ ก็ควรจะต้องระมัดระวังกันให้สูงเลยวิธีนี้นะครับลองดูนะครับ เสียบแมกกาซีน ครับลองดูระบบการป้อนของสปริงแม็กก๊อกนะครับ โอเคครับปลดแมกกาซีน ปืนเคลียร์นะครับ1แม็กนะครับไหล หมดทุกเม็ดเลย ต่อไปแม็กที่2ครับเสียบเข้าไป แมกกาซีนเคลียร์ปืนนะครับนิ้วอยู่นอกกรงนะครับ แม็กที่2ไหลนะครับ ผมจำไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะอัดเต็มไว้ตลอด ต่อไปแมกกาซีนที่3นิ้วอยู่นอกกรงเหมือนเดิมนะครับระมัดระวังกัน แมกกาซีนนะครับ ปืนเคลียร์ นะครับ hammer down ปืนปลอดภัยนะครับ เรียบร้อยนะครับไหลๆ3แมกกาซีนนะครับอัดไว้เต็มตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาน่าจะประมาณเกือบ5 เดือนนะครับ ตอบคำถามสมาชิกนะครับว่า มีปัญหาไหมถ้าอัดแมกกาซีนเต็ม นะครับวันนี้ ขอบคุณนะครับที่ติดตามกัน ไม่รู้มีสาระหรือเปล่านะครับแต่ว่าว่าง ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเรื่องราวไม่ค่อยมีงานนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณนะครับที่ แวะเข้ามาดูกันนะครับ